นิทานชาดก ธรรมะสอนใจ ชาดกว่าด้วยเหตุที่ทำจิตให้เดือดร้อน ในสมัยพุทธกาล เมื่อครั้งที่พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหาร ในกาลครั้งหนึ่ง พระเจ้าโกศลทรงมัวเมาด้วยพระราชอิสริยยศ หมกมุ่นอยู่ในความสุขที่เกิดแต่กิเลส ไม่ปรารถนาจะว่าราชการ ไม่ตัดสินคดีความ แม้การบำรุงพระศาสดา และพระพุทธศาสนา ที่พระองค์เคยกระทำเป็นนิจ ก็ทรงลืมเสีย พระเจ้าโกศลทรงลุ่มหลงมัวเมาอยู่อย่างนั้น จนกระทั่งวันหนึ่ง พระองค์ทรงระลึกถึงองค์พระศาสดา จึงทรงดำริว่า จะไปเข้าเฝ้า ครั้นเมื่อเสวยพระกระยาหารเช้าแล้ว ก็เสด็จไปยังพระวิหารเชตวัน พระศาสดาทรงรู้ด้วยบุพเพนิวาสานุสติญาณ ที่ว่าพระเจ้าโกศลไม่ได้มาเข้าเฝ้านั้น แท้จริงแล้ว เพราะมัวแต่ลุ่มหลงอยู่กับนางสนม และอิสริยยศทั้งหลาย พระบรมศาสดา จึงทรงให้โอวาทเตือนสติ แก่พระเจ้าโกศล มิให้ทรงอยู่แต่ในความประมาท มหาบพิตร พระองค์ไม่ควรละวิสัยของพระราชา ควรดำรงพระองค์ เสมอด้วยมารดาบิดาของชาวแว่นแคว้น ครองราชสมบัติ โดยทศพิธราชธรรม เมื่อเราตถาคตสั่งสอนอยู่ พระองค์ครองราชสมบัติโดยธรรม นั้นไม่น่าอัศจรรย์ โบราณบัณฑิตทั้งหลาย แม้ไม่มีอาจารย์สั่งสอน ก็ยังตั้งอยู่ในสุจริตธรรมสามประการ แสดงธรรมแก่มหาชน ตามความรู้ของตน พาบริษัททั้งหลายไปสวรรค์ได้ พระเจ้าโกศล ทูลอาราธนาให้ทรงแสดงเรื่องราวนั้น พระศาสดา จึงทรงนำอดีตนิทานมาตรัสเล่า ดังนี้ ในอดีตกาล เมื่อพระเจ้าพรหมทัต เสวยราชสมบัติอยู่ในพระนครพาราณสี ครั้งนั้น พระโพธิสัตว์ เกิดในพระครรภ์ ของพระอัครมหมเหสี แห่งพระเจ้าพรหมทัต พระญาติทั้งหลาย ได้ประทานพระนามพระโอรสว่า ชนะสันทกุมาร เมื่อพระกุมารเจริญวัย ก็ได้เดินทางไปศึกษาศิลปวิทยา กับอาจารย์ในเมืองตักกศิลา ครั้นศึกษาจนสำเร็จแล้ว จึงกลับมาเมืองพาราณสี พระเจ้าพรหมทัตก็ได้จัดการต้อนรับ โดยรับสั่งให้มีการชำระเรือนจำทั้งหมดให้สะอาด และพระราชทานตำแหน่งอุปราชให้ ต่อเมื่อ พระเจ้าพรหมทัตสวรรคตแล้ว ก็ได้ทรงครองราชสมบัติแทนพระราชบิดา หลังจากได้ครองราชสมบัติแล้ว พระเจ้าสันทะก็มีรับสั่งให้สร้างโรงทานขึ้นหกแห่ง ที่ประตูพระนครทั้งสี่ด้าน ที่กลางพระนคร และที่ประตูพระราชวัง เพื่อบริจาคพระราชทรัพย์ถึงวันละหกแสน ทรงบำเพ็ญมหาทานจนเป็นที่รู้กันทั้งชมพูทวีป นอกจากนี้ พระเจ้าชนะสันทะยังรับสั่งให้มีการอภัยโทษแก่นักโทษทั้งหลาย ให้มีการเปิดเรือนจำไว้เป็นนิจ ในรัชสมัยของพระเจ้าชนะสันทะนั้น พระองค์ทรงต้องการให้ชาวเมืองทั้งหลาย เข้าถึงธรรมอันดีงาม จึงให้มีการป่าวร้องให้ชาวเมืองมาฟังธรรม โดยพระองค์เป็นผู้แสดงธรรมแก่ชาวเมืองทั้งหลาย ทั้งยังทรงชี้แนะให้ชาวเมืองทั้งหลายรู้จักการถือศีลให้ทาน วันหนึ่ง เป็นวันปัณรสีอุโบสถ เมื่อพระเจ้าชนะสันทะทรงสมาทานอุโบสถศีลแล้ว ทรงดำริว่า จะแสดงธรรมแก่มหาชน เพื่อประโยชน์สุขยิ่งยิ่งขึ้น เพื่อให้มหาชนอยู่ด้วยความไม่ประมาท จึงรับสั่งให้ตีกลองเป่าร้องทั่วพระนคร ให้ชาวพระนครทั้งหมดมาประชุมกันเพื่อฟังธรรมของพระองค์ มหาชนทั้งหลายมาประชุมกันยังพระลานหลวงแล้ว พระเจ้าชนะสันทะทรงประทับนั่งบนบัลลังก์แล้วตรัสแสดงธรรมแก่มหาชนทั้งหลาย ประชาชนทั้งหลาย เราจะแสดงธรรมแก่ท่านทั้งหลาย ขอท่านทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่ประมาท แล้วจงฟังธรรมนี้เถิด เหตุที่จะทำให้จิตเดือดร้อนนั้นมีอยู่สิบประการ บุคคลไม่ทำเสียในกาลก่อน ย่อมเดือดร้อนในภายหลัง บุคคลเมื่อยังเป็นหนุ่ม ไม่ทำความพยายามยังทรัพย์ให้เกิดขึ้น ครั้นแก่ลง หาทรัพย์ไม่ได้ ย่อมเดือดร้อนภายหลัง เมื่อก่อนเราไม่ได้แสวงหาทรัพย์ไว้ ศิลปะที่สมควรแก่ตน บุคคลใดไม่ได้ศึกษาไว้ในกาลก่อน บุคคลนั้นย่อมเดือดร้อนในภายหลัง เราไม่ได้ศึกษาศิลปะไว้ก่อน ผู้ไม่มีศิลปะย่อมเลี้ยงชีพลำบาก ผู้ใดเป็นคนโกง คนนั้นย่อมเดือดร้อนในภายหลัง เราเป็นคนโกง ส่อเสียด กินสินบน ดุร้าย หยาบคาย ในกาลก่อน ผู้ใดเป็นคนฆ่าสัตว์ ย่อมเดือดร้อนในภายหลัง เราเป็นคนฆ่าสัตว์ หยาบช้า ทุศีล ประพฤติต่ำช้า ปราศจากขันติเมตตา และเอ็นดูสัตว์ในกาลก่อน ผู้ใดคบชู้ ได้ภรรยาผู้อื่น ย่อมเดือดร้อนในภายหลัง หญิงที่ไม่มีใครหวงแหน มีอยู่เป็นอันมาก ไม่ควรที่เราจะคบหาภรรยาผู้อื่นเลย คนตระหนี่ย่อมเดือดร้อนในภายหลัง เมื่อก่อนข้าวและน้ำของเรามีอยู่มากมาย เราก็ไม่ได้ให้ทานเลย ผู้ไม่เลี้ยงดูบิดามารดา ย่อมเดือดร้อนในภายหลัง เราสามารถพอที่จะเลี้ยงดูบิดามารดา ผู้แก่เฒ่าชราได้ ก็ไม่ได้เลี้ยงดูท่าน ผู้ไม่ได้ทำตามโอวาทสัญญา ย่อมเดือดร้อนในภายหลัง เราได้ดูหมิ่นบิดา ผู้เป็นอาจารย์สั่งสอนผู้นำที่ต้องการทุกอย่างมาเลี้ยงดู ผู้ไม่เข้าใกล้สมณพราหมณ์ ย่อมเดือดร้อนในภายหลัง เมื่อก่อนเราไม่ได้ไปมาหาสู่สมณพราหมณ์ทั้งหลาย ผู้มีศีลเป็นพหูสูตเลย ผู้ใดไม่ประพฤติสุจริตธรรม ไม่เข้าไปนั่งใกล้สัตตบุรุษ ย่อมเดือดร้อนภายหลัง สุจริตธรรมที่ประพฤติแล้ว และสัตตบุรุษอันเราไปมาหาสู่แล้ว ย่อมเป็นความดี แต่เมื่อก่อนนี้ เราไม่ได้ประพฤติสุจริตไว้เลย ผู้ใดยอมปฏิบัติเหตุเหล่านี้ โดยอุบายอันแยบคาย ผู้นั้นเมื่อกระทำกิจที่บุรุษควรทำ ย่อมไม่เดือดร้อนใจในภายหลังเลยพระเจ้าชนะสันทะแสดงธรรมแก่มหาชน โดยทำนองนี้ทุกๆกึ่งเดือน มหาชนได้ฟังธรรมของพระองค์แล้ว มีสวรรค์เป็นที่ไปในเบื้องหน้า พระศาสดา ครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้ มาแสดงแก่พระเจ้าโกศลแล้ว ทรงให้โอวาทแก่พระเจ้าโกศลอีกครั้ง ดูก่อนมหาบพิตร โบราณบัณฑิต ไม่มีอาจารย์แสดงธรรม ตามความรู้ของตน พามหาชนไปสวรรค์ได้ ดังนี้ จากนั้นทรงประชุมชาดกว่า บริษัทในครั้งนั้น ได้มาเป็นพุทธบริษัทในครั้งนี้ พระเจ้าชนะสันทราช เสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า